มื้อนี้ยายเอกับพ่อใหญ่ก็มาเบิ่งอัน Thai Fight จ้ะพี่น้อง Thai Fight อัน เขาเจ้าจัดอยู่อันหอโหวตจ้ะ โอ้ โซมันฝรั่งไหมล่ะ
เอาละครับคู่นี้ครบสามยกแต่โคตรมันเลยส่งเสียงดังๆพวกเรา โอ้โห มาไงเนี่ย
จะเป็นยอดเทวินหรือว่าเอซาน
โอ้โห เอซานี่นะฮะประเภทยกสุดท้ายทุกคน
ช่วงสุดท้ายนี่แบบแรงก็เริ่มหมดแล้วอ่ะ
ยอดเทวินเกือบแย่
โอ้โห
ลูกนี้เนี่ยปัดเหวี่ยงหลังก็เกือบไปเหมือนกันนะฮะ
เอซานก็บัดหนักซะเหลือเกินยอดเทวินก็หัวไวซะเหลือเกินหลบได้
หลบได้
ถ้าโดนเต็มๆก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
แต่บางจังหวะก็เสียวอยู่นี่คือหลบออกมาไม่พ้นระยะนะ
ฉะนั้นรอนะครับตอนนี้ผลจากคณะกรรมการมาแล้ว
เป็นยังไงนะครับเพราะถ้าเสมอนะ เราต่อยกสี่นะทุกคน
มาแล้ว
ถ้าเสมอมีต่อยกสี่นะฮะถ้าชนะก็ขาดกันไป ผลมาแล้วนะตอนนี้
ผลมาอยู่ในมือผมแล้วนะครับ ถึงเวลาประกาศผลครับ และผู้ชนะ ที่เข้าสู่รอบชิงนะครับ ได้แก่ ยอดเทวินโกราชบังหมู่บ้านจอม
พากันนั่น เบิ่งมวยได้อัน ยกหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> เขาเจ้าจบก่อนคู่ที่สาม บัดนี้ก็เลยพากันนั่นมาย่างเล่นอยู่บึงก่อนจ้ะย่างย่อย หลังจากที่กินข้าวแลงเนาะพี่น้องกินข้าวแลงแล้วก็เลยมาย่างบึงเพราะว่า เขาเจ้ามีอันมวย Thai Fight เนาะจ้ะอยู่บึงพระลานชัยพอดีอยู่หน้าหอโหวตละพี่น้อง บัดนี้ช่วงที่เขาเจ้ากำลังสิขึ้นชกคู่ที่สี่ยายเอกกับพ่อใหญ่ก็เลยมาย่างเล่นก่อนจ้ะ พี่น้องเบิ่งอันบรรยากาศ บรรยากาศบึงพระลานชัยจ้ะ พุ่นเขาเจ้าจัด Thai Fight นี่นี่ this place วางลอยกระทงยายเอ๋ก็บ่ได้มาเด้พี่น้อง แต่ว่าลอยกระทงน่าจะงามอยู่ แต่ว่ายายเอ๋คร้านแหมมื้อลอยกระทงบ่ได้มาเลย Picture from here, my love. อันนี้สิเป็นวัดบึงจ้าพี่น้อง เป็นวัดบึงพระอารามหลวงจ้า ทางนี้ก็สิเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจ้าพี่น้อง ยายเอ๋กับพ่อใหญ่ก็สิกลับบ้านนอนแล้วล่ะจ้าพี่น้อง สองทุ่มแล้วจ้า เบิ่งได้แป๊บเดียวจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า